สรุปผลรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ 31 Season Change จำนวน 20 สาขา One for the Road วันสุดท้าย ก่อนบายเธอคว้ารางวัลเยอะที่สุดในปีนี้ ผ่านพ้นกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับงานประกาศ รางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ 31 เมื่อวันอาทิตย์ที่วันที่ 20 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมาณโรงภาพยนตร์สยามภาวลัยรอยัลแกรนด์เธียเตอร์ชั้น 6 พารากอนซีนีเพล็กซ์ศูนย์การค้าสยามพารากอน โดยในปีนี้ผลงานตัวเต็งอย่างภาพยนตร์เรื่อง One for the Road วันสุดท้าย ก่อนบายเธอ สามารถกวาดรางวัลไปได้ทั้งสิ้น 7 รางวัลจากการเข้าชิงจำนวน 14 สาขา ถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่คว้ารางวัลไปได้เยอะที่สุดในปีนี้ ซึ่งทางเดอะไทเกอร์ก็ขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จของทีมงานผู้สร้างภาพยนตร์ในครั้งนี้ด้วย สรุปผลรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ 31 ประจำปี 2565 1. ภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ผู้ชนะ One for the Road วันสุดท้าย ก่อนบายเธอ บุพเพสันนิวาส 2 มายาพิศวง เวลา Anatomy of Time Blue Again 2 ผู้กำกับยอดเยี่ยม ผู้ชนะ หม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุล มายาพิศวง อดิศรตรีสิริเกษม บุพเพสันนิวาส 2 นวพลธำรงรัตนฤทธิ์ Fast and Feel Love เร็วโหด เหมือนโกรธเธอ ณัฐวุฒิ ภูลพิริยะ One for the Road วันสุดท้าย ก่อนบายเธอ คงเดชจาตุรันรัศมี ราสิเกสุการ Face of Anne 3 นักแสดงนำชายยอดเยี่ยม ผู้ชนะณัฐรัตน์นพรัตยาภรณ์ One for the Road วันสุดท้าย ก่อนบายเธอ ธนวัฒน์วัฒนพูด บุพเพสันนิวาส 2 มาริโอเมาเรอร์ มายาพิศวง ธนภพลีรัตนขจร One for the Road วันสุดท้าย ก่อนบายเธอ วงระวีนทีธร OMG รักจังหวะ ผิดจังหวะ 4 นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม ผู้ชนะ อุรัสยาสเปอร์บัน Fast and Feel Love เร็วโหด เหมือนโกรธเธอ อภิญญาสกุลเจริญสุข ใจจำลอง แอนทองประสม บัวผันฟันยับ ราณีแคมเปญ บุพเพสันนิวาส 2 ตะวันจริยาพรรุ่ง Blue Again 5 นักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม ผู้ชนะ พัชรจิราธิวัฒน์ OMG รักจังวะ ผิดจังหวะ สดานนท์ดุรงคเวโรจน์ SLR กล้องติดตาย พาริส อินทรโกมานสุด บุพเพสันนิวาส2 ชัยพลจูเลียนภูพาสมายาพิศวง ชาติชายชินศรี หมอปลาวาน 6 นักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม ผู้ชนะอสมาพรสมัครพันธ์ บลูอเกน นงพนีมหาดไทย บัวผันฟันยับ ณัฐพรเตมีรัก มายาพิศวง รัตเกล้าอามรดิต มายาพิศวง พลอยหอวัง One for the Road วันสุดท้าย ก่อนบายเธอ 7 บทภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ผู้ชนะ Blue Again บัวผันฟันยับ บุพเพสันนิวาส2 Fast and Feel Love เร็วโหด เหมือนโกรธเธอ One for the Road วันสุดท้าย ก่อนบายเธอ 8 กำกับภาพยอดเยี่ยม ผู้ชนะ One for the Road วันสุดท้าย ก่อนบายเธอ บูชา เวลา Anatomy of Time The Up Rank อาชญาเกม Blue Again 9 ลำดับภาพยอดเยี่ยม ผู้ชนะ เวลา Anatomy of Time Fast and Feel Love เร็วโหด เหมือนโกรธเธอ One for the Road วันสุดท้าย ก่อนบายเธอ The Up Rank อาชญาเกม Blue Again 10 บันทึกเสียงและผสมเสียงยอดเยี่ยม ผู้ชนะ One for the Road วันสุดท้าย ก่อนบายเธอ บุพเพสันนิวาส2 Fast and Feel Love เร็วโหด เหมือนโกรธเธอ Face of Anne Blue Again 11 เพลงนำภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ผู้ชนะ ถ้าเธอสแตมแอนไวโอเลตวาลเทีย One for the Road วันสุดท้าย ก่อนบายเธอ ใจฟูสิงโตนำโชค ใจฟูสตอรี่ ถ้าเธอรักใครคนหนึ่งอิง WARUNTORN บุพเพสันนิวาส2 เดี๋ยวจะทำตามความฝันทางบาร์วอย Fast and Feel Love เร็วโหด เหมือนโกรธเธอ Nobody Know Stamp and Christopher Chu One for the Road วันสุดท้าย ก่อนบายเธอ 12 ดนตรีประกอบยอดเยี่ยม ผู้ชนะ One for the Road วันสุดท้าย ก่อนบายเธอ บุพเพสันนิวาส2 มายาพิศวง Face of Anne Blue Again 13 กำกับสิงห์ยอดเยี่ยม ผู้ชนะ One for the Road วันสุดท้าย ก่อนบายเธอ บุพเพสันนิวาส2 ภาพวาด มายาพิศวง เวลา Anatomy of Time 14 ออกแบบเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยม ผู้ชนะ มายาพิศวง บัวผันฟันยับ บุพเพสันนิวาส2 Fast and Feel Love เร็วโหด เหมือนโกรธเธอ One for the Road วันสุดท้าย ก่อนบายเธอ 15 เทคนิคพิเศษการแต่งหน้ายอดเยี่ยม ผู้ชนะ พี่นาคสาม แดงพระโขนง เทอมสองสยองขวัญ ภาพวาด มายาพิศวง 16 เทคนิคการสร้างภาพพิเศษยอดเยี่ยม ผู้ชนะ บุพเพสันนิวาส2 100 ร้อยขา ภาพวาด Fast and Feel Love เร็วโหด เหมือนโกรธเธอ ไลโอโคตรแยยักษ์ 17 ภาพยนตร์สารคดียอดเยี่ยม ผู้ชนะ SCALA ที่ระลึกรอบสุดท้าย 18 เยียความทรงจำความฝันความรุนแรง บูชา 18 ภาพยนตร์ไทยยอดนิยม ผู้ชนะ เฟื่อน 19 รางวัลสุพรรณหงส์เกียรติยศ ผู้ชนะ นครวีรประวัติ 20 รางวัลส่งเสริมวัฒนธรรมไทยยอดเยี่ยม ผู้ชนะ บุพเพสันนิวาส2